อ่ะโอเคนะทุกคนวันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการรับเจ้าปอร์เช่คันใหม่นะทุกคน เป็นปอร์เช่ดาก้านะทุกคนเพิ่งเข้ามาเลยเป็นคันนั้นหน้าตายังไงครับ เจ้า
อย่างนี้ครับ
นี่ทุกคนปอร์เช่ดาก้าทุกคน เนี่ยในเกมชื่อปอร์เช่ดิเซิร์ต ไม่ใช่ปอร์เช่พีรูเช่ดิเซิร์ตนะทุกคนชื่อในเกม ชื่อจริงชื่อปอร์เช่ดาก้า โคตรชอบเลยคนคันนี้
เก้าหนึ่งดาก้าดิ911ดาก้า
เออทุกคนมันชื่อ911ดาก้านะคันนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการรับเจ้าคันนี้กันเลย ขั้นแรกทุกคนนะ รับ quest เหมือนกับทุกๆครั้ง นี่ทุกคนมารับ quest ตรงนี้เหมือนเดิมนะทุกคนพอรับ quest เสร็จเราก็ มาห้องนี้กันเลย นี่ทุกคนห้องด้านซ้ายของด้านรูปของขวัญนะทุกคนเข้าไปเลย เนี่ยทุกคนเอาของมาแพ็ค วิ่งไปที่ห้องอ่านมาไอห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาของขวัญก่อน
ฮะ
มาเอากล่องก่อนกล่องมันว่างตรงนี้
อ๋อโหลเอ้ยเดี๋ยวทำที่อันได้ไหม
เดี๋ยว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  ทำไมกล่องมันเล็กกว่าจักรยานวะยัดลงไปได้ไง
เดี๋ยวอันนี้เขาเรียกจักรยานเหรอวะ
เอาเมื่อกี้เอาจักรยานเข้าไปไม่ใช่เหรอ
เออเออว่ะ
ดูกล่องดิ
เออเออเดี๋ยวเออว่ะ
เอาไม่ได้เลยเอาได้แค่นั้นแหละ
เออเอาให้แค่อันเดียวว่าจักรยานเนี่ย โอ้โหทุกคน
นี่มีโน้ตบุ๊กด้วย
ทุกคนเราต้องรอมันทำก่อนทุกคนโอ้โห แล้วก็เราก็หยิบมาเลย เอามาวาง นี่ทุกคน ถ้าอย่างนี้ทุกคน16ครั้ง นี่ทุกคนเอาของชิ้นใหม่ต่อ เอาให้มันไปทำต่อนี่ทุกคนให้เอลมา ขอให้ทุกคน นี่ แต่ไม่จักรยานมันใหญ่กว่ากล่องวะ
ยัดลงไปได้ไงมันหั่นเป็นส่วนๆแน่เลย
เออเออว่ะเออว่ะเด็กเขาได้ดีใจมากเลย ได้จาก ต้องรู้สึกไงว่าแกะออกมาเนี่ย
เอาอาจจะเป็นเลโก้ก็ได้
เออไม่แน่
ที่ข้าวพุง แล้วก็ได้แล้ว
นี่ทุกคนได้แล้วทุกคน ไอขอของขวัญเลย พี่เซนต้าครับผมอยากได้ปอร์เช่ขอรับไปเลยน้อง ทุกคนเซนต้าใจดีมากทุกคนคอยปอร์เช่ผมนะทุกคนของขวัญ พีรู นี่ทุกคนโคตรเท่อะปอร์เช่911ดาก้า เอ้ยลองเอา911ธรรมดามาวางดู
ก็หนึ่งธรรมดา
ใช่ไอตัวน่ะสีน้ำเงินอ่ะ
ไม่ธรรมดานี่ G3 นะ
โอเค GT3 โอเคทุกคนดูความแตกต่างระหว่างสองคันนี้นะทุกคน นี่ทุกคนไอ้ดาก้าเป็นรถลุยนะทุกคนส่วนคันนี้เป็นรถแข่งในสนามนะทุกคน ก็คือ เน้นสมรรถนะทุกคนมันก็สมรรถนะทั้งคู่อะ
ไม่สมรรถนะคนละด้านนี่
โอเคคนละด้านทุกคนอันนี้ด้านความเร็วด้านพวกการแข่งด้านการทำโค้งทุกคนส่วนอันนี้ด้านการลุย ตาเร่งจะเยอะนะทุกคนคันนี้ ก็เป็นรถออฟโรดแหละเอาไว้ลุยขึ้นเขาขึ้นป่าแต่ผมว่าไม่มีใครเอาขึ้นเขาขึ้นป่าหรอกคันนี้ มันแพง คนบ้าอะไรมันจะซื้อมันจะกล้าลุยเขาลุยป่าได้คันนี้
จริง จริงมันก็เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือน
คัน
เนี่ยดูดิช่องที่ฝากระโปรงหน้า
ทุกคนเนี่ยมันเหมือนกันเกือบทุกอย่างกันทุกคน
ไฟหน้า
ไอ้คัน ใช่ แค่ปอร์เช่มันจะมีโป่งแล้วคนเป็นโป่ง แบบนี้นะ เป็นโป่ง ก็เรื่องหน้าตาเนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกันเลยทุกคนมันแค่หลวดสูงมีโป่ง มีที่วางของบนหลังคา แล้วก็ ตัวแข็งทุกคนจะมี roll bar นะทุกคนตัวแข็ง เนี่ยไหมตัวแข็งภายในจะเป็นพวกคาร์บอนเป็น roll bar นะ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีเป็นคาร์บอนเหมือนกันนะ โอเคก็เท่อยู่คันนี้ไม่ได้โคตรชอบโคตรเท่อะ ไม่ได้เท่อยู่โคตรเท่ เดี๋ยวทดลองความเร็วกันดูเดิมๆนะทุกคน โอ้ยทุกคน โชคทำไมโชคทำงานดีเยอะคันนี้
ใช่โคตรนุ่มอ่ะ
มันเอ้ยเราแต่มันโดดอะแปลกๆกว่าคันนี้ไม่เหมือนคันอื่น เออแต่คันนี้มันไม่เหมือน
ยวบกว่า <coughs> ยวบกว่าโรลส์รอยอีก
เออ เดี๋ยวลองเอาไปโดดขึ้นนี่ดู
อืม
เอ้ยทุกคน
<laughs> เดือดไปข้างคุก
ก้มคางคกอะคันนี้
ไม่ดิบอเช่ต้องตก
เออว่ะ คางคกหน้าตาจะไม่หล่อไป โอเคทุกคน เท่ทุกคนอันนี้ผมว่าไม่โคตรเท่เลย เดี๋ยวแต่งสีก่อน
ไหนว่าอยู่ไหน
สีอะไรเข้าวะ
คันนี้เหรอสีฟ้าฟ้าไม่ใช่สีฟ้าฟ้าขาวขาว เอ้ยนี่ไงเอ้ยลองเทียบกับรุ่นเก่า
เอาว่าสีแดงเท่แล้วกัน
ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่บนสะพาน
สะพานไหนวะสะพานทางใต้อะ
สะพานซานต้า นี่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 ตรงนี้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 
ไหนวะ
ลงมาก่อน นี่ที่ซ้าย
เอาไง
เอ้ยนี่ทุกคนมาแล้วอันนี้ก็11ตัวเก่าอยู่ไหม
อืมใช่ดาก้าตัวเก่า
นี่คนอันนี้คือ
ดาก้าเหมือนกัน
ดาก้าแต่พัดรู้สึกว่ามันจะเอาแข่งแรลลี่ไหมตัวนี้
ใช่
และไอ้ดาก้าตัวนี้เขาเอาแข่งแรลลี่ไหม
ไม่แน่ใจแข่งดาก้ามั้งชื่อดาก้า
เออว่ะเออแล้วนี่ก็ดาก้าเหมือนกันใช่ไหมแข่ง
ใช่
โอเคทุกคนไอ้สองคันนี้คือเป็นรุ่นเดียวกันนะทุกคนแต่ว่าคนละปีกัน ไอ้คันนี้น่าจะปี80ไหมตัวนี้
อืมยุค80
ประมาณ80ส่วนคันนี้ก็ใหม่ล่าสุดทุกคน2013นี่ความแตกต่างทุกคน ตั้งแต่ความยาวความสูงหน้าตาไฟท้ายไฟหน้าภายในอะไรต่างกันทุกอย่างเลยคน โอเค ไหนเรา ลองไปขับเล่นกันดูคันนี้ ไม่ชอบอ่ะคันนี้ที่ ส่วนวันต่อไปนะคนพรุ่งนี้ก็คือเราจะมารับเจ้าไอ้นี้ต่อนะคน รู้สึกว่าจะเป็นชุดแต่งของยักษ์บอเช่คันนี้นะคน นะเป็นต้นคริสต์มาสด้วยเป็นชุดแต่ง โอเคผมคิดว่าคลิปนี้คงจะมีแค่ตอนนี้แหละวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ระเบิดมา ตูม